เฮ็ดหยังอีก
สวัสดีครับผม พามาเฮ็ด สีโชคใหม่นะครับผม นี่ครับ จากเดิมเป็นสีแดงนะครับผม นี่เขาก็ใส่ เครื่องขัดออกแล้วนะครับเดี๋ยวตรงหัว ครับกำลังขัดอีกรอบหนึ่งครับหลังจากใส่เครื่องขัดใส่กระดาษทรายขัดต่อครับ
เขาขัดให้พ่อสีมันจับไปซื้อมันยาก
เขาขัดสี
มันเรียบอยู่แล้ว
ขัดเนื้อเก่ามันออก
ต้องไปให้เขา อบสีให้มันยังดี โดนทน แต่ว่าถ้ามันหามันก็หลุดเร็วแล้ว
บ่ฮะเฮาไปใส่ปอก
เอาไปชุบ เนี่ยเอาไปชุบเนี่ย
เฮ็ดสีสะท้อนแสง
เกียร์ปอกออกแล้ว
มันบ่มีแหละสีสะท้อนแสง
เฮ็ดสีส้มสะท้อนแสง
หาซื้อยากขึ้นใจ
โซ่สองหลัง
เออ
พ่นหัวแหนบ
สีสะท้อนแสง
หัวแหนบเฮ็ดสีส้มน้ำบ่นี่หัวแหนบ พ่นหัวแหนบปะ
โอ้สีฟ้าแล้ว
บ่ซั่นก็เฮ็ดอันสีธรรมดาก็ได้ยามมันเอาเก็บกาวสะท้อนแสงมาพันอ้อมเลย
เดี๋ยวถอด
เป็นป่องเป็นป่อง
ถอดยางอะไรออกเอา กระโซ่ช่วงล่างเรา
ตัดเลยตัดเบิ่งตัดเบิ่ง
ครับเดี๋ยว สักครู่เขากับตะเบิง ตอนน้ำผลนะครับผม ตอนผมตัดปอกผมบ่ได้เอาให้เบิงเนาะ ครับผมพามาเบิงปอก ที่ผมได้ ตัดออกนะครับ นี่นะครับปอกเก่า จากโซกเป็นโซกแกน16นะครับ โซกเดิม เราจะเห็ดสีใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับปอกเข้านี่ เราได้เกี่ยออกแล้วนะครับผมเกี่ยสีมุมนะครับนี่ เกี่ยออกสีมุมหนึ่ง สีมุมนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสใหม่กัน นี่ครับ หนึ่งนะครับผม สองครับ เราเห็นนะครับ มาสัตว์บนไหนเดี๋ยวให้เบิ้งอยู่ตัวโซกก็ได้ นี่นะครับ นี่ครับ เกี่ยมันจะมีเป็นบักบักอยู่ด้วยหัวโซกนะครับสีมุมไม่เกี่ยว นะครับผม ก็จะได้ออกมาเป็น แล้วก็ ต่อยออกนะครับ เพราะมันออกแล้ว ครับ เดี๋ยวให้มาเบิ่งตอนพ่นนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามต่อไปครับ ส่วนที่สองกับมาพ่นนะครับผม เริ่มตั้งการพ่นนะครับ หางอ้อมเลยพ่นไม่หลายรอบหรอก
อย่าไหลนะสี ข้างจะของ
ครับมาเบิ่งตอนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม เหลือแต่เราจะเอาไปใส่นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผม ขอบคุณครับ